เลขานุการเจ้าคณะอำเภอบึงสัมพันธ์วัดซับสมอทอด ทั้งสี่รูปขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลบนเมรุชุดที่หนึ่งขอกราบอาราธนานิมนต์ครับผม
ครับ เพิ่งมาถึง ไปแจ้ง เราจะมีเราจะมีช้อยพระมหาพิจารณาไหมเอาแทนผมก็ได้มั้ง ไม่มีหรอกไม่มี แทนใคร เรียบร้อยแล้วครับ เบอร์นะ เรียบร้อยครับ ก็เต็มหมดแล้ว แจ็คเอาเก้าอี้มานั่ง
กราบขอบพระคุณคุณไพโรจน์ปวดอินตา
เอาเก้าอี้มา
เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลท่าเดื่ออำเภอดอยเต่า
เอามา
จังหวัดเชียงใหม่
เอาเก้าอี้มาแจ็คเก้าอี้มานั่ง
ในสายตาลี กำนันตำบลบงตัน อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ นางสาวนิสาวชนโตจวง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลวังพิกุลหมู่ที่ สิบสอง และนายวุฒิชัยทองศิลป์ สารวัตรกำนันตำบลวังพิกุล ลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญนายจำลองมั่นอิน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลวังพิกุลหมู่ที่ แปด นายจรัญภูลคำ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสาม ตำบลวังพิกุล นางสมจิตมายก ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ แปด บ้านหนองไทร ตำบลวังพิกุล และนายสุรชัยไทยวัฒนาตระกูล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังพิกุล เป็นตัวแทนขึ้นทอดผ้าไตรบังสกุล ขอกราบเรียนเชิญครับ
ลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาพระเถระ ชุดที่สองพิจารณาผ้าพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล หนึ่งขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระครูสุตตะพัชรบรรพต รองเจ้าคณะอำเภอบึงสัมพันธ์วัดบรรพตาราม ลำดับที่สองพระครูสุนทรพัชรสาร รองเจ้าคณะอำเภอบึงสัมพันธ์วัดวังตะเคียนทอง
แต่ผม
ลำดับที่สามกราบอาราธนาพระครูวรพัชรวิสุทธิ์เจ้าคณะตำบลศรีมงคล
ท่านผม จริง นะ มาให้
เจ้าวาดวัดโคกตะยอ
เอาเยอะเยอะ
รูปที่สี่ขอกราบอาราธนาพระครูพัชรปัญญาวุฒิเจ้าคณะตำบลซับแม่แดงเจ้าวาดวัดซับแม่แดงเก่า
ไป ไป เอามาปิดนะ ปิดได้ผมให้ไปผมให้นี่ไปแทนในประคูด้วย ผมให้นี่
พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล
เอาอาจารย์ผู้ให้นี่ไปแทนผมมีท้ายรูป เอาเอาตั้งไว้นี่ อ่า อ่า มา เอาตั้งไว้เนี่ย อ่าไปไปไป ไปแทนผมแทนผม แทนผม
กราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพนะครับ ขอบคุณคุณจำลองมั่นอิน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลวังพิกุลหมู่ที่แปด คุณจำรัสภูลคำผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสามตำบลวังพิกุล
ขอท้าไปมาหาไป ขอท้าขอท้า
มันมีร้านดนตรีสากลอยู่ตรงนั้นน่ะ
คุณสมจิตมายก
นะ
ใกล้
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดบ้านหนองไทร
ครับ
ตำบลวังพิกุล
อะไร
และคุณสุรชัยไทยวัฒนาตระกูล
ขอท้าไป
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังพิกุล ลำดับต่อไป จะเป็นการเรียน ประวัติ ของพระอธิการยงยุทธ ถาวรจิตโต ก่อนที่จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีในวันนี้คุณสมพงษ์ทองหนูนุ้ยนายอำเภอบึงสัมพันธ์จะเป็นประธานในการขึ้นทอดพระไตรบังสุกุลและเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประกอบพิธีประชุมเพลิง ขออนุญาต นำเรียนประวัติ โดยสังเขปของพระอธิการยงยุทธถาวรจิตโต พระอธิการยงยุทธถาวรจิตโต ยงยุทธสุรินทร์ อดีตเจ้าวาดวัดหนองไทรงาม ชาติภูมิ พระอธิการยงยุทธถาวรจิตโต มีนามเดิมว่า ยงยุทธสุรินทร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่บ้านแปลงห้า ณ บ้านเลขที่ หนึ่งสี่สาม หมู่ที่สาม ตำบลท่าเดือ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบุตรของคุณพ่อเรียบ คุณแม่แยง สุรินทร์ ปัจจุบัน โยมพ่อ ยังมีชนชีพอยู่ ส่วนโยมแม่เสียชีวิตไปแล้ว เมื่อพระอธิการยงยุทธถาวรจิตโต มีอายุได้เพียงหกปี ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวนสามคนดังนี้ หนึ่ง นายประเสริฐสุรินทร์ สอง นายสุริยัน สุรินทร์ สาม พระอธิการยงยุทธ ถาวรจิตโต วิทยาฐานะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สอบไล่ได้ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านแปลงห้า ตำบลท่าเรือ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สอบได้นักธรรมตรี สำนักเรียนวัดหลวง วัดคลองครุ กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สอบไล่ได้นักธรรมชั้นโท สำนักเรียนวัดคลองพลุ กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอก สำนักเรียนวัดคลองพุ กรุงเทพมหานคร การบรรพชาอุปสมบท ได้ทำการบรรพชาอุปสมบท เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ณ วัดคลองพลุ แขวงคันนายาว เขตคันนายาว จังหวัดกรุงเทพพระมหานคร โดยมีพระครูประสิทธิ์สุภาการเป็นพระอุปัชฌาย์ พระมหาสวัสดิ์โกวิโท เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระมหาประเวศ อภิเมโท เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับนามฉายาว่า ถาวรจิตโต ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดซับไม้แดงใหม่ ตำบลซับไม้แดง อำเภอบึงสัมพันธ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งขณะนั้น มีพระมหาสุวัฒน์สุขวัฒโน เป็นเจ้าอาวาส ซึ่งเมื่อท่านได้มาจำพรรษาณวัดแห่งนี้นั้น ท่านก็ได้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด และได้เป็นกำลังสำคัญในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของวัดซับไม้แดงใหม่ด้วย จนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ลงด้านหน้าไปแล้ว
ท่านได้มารับแต่งตั้งให้เป็นผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดหนองไทรงาม บ้านหนองไทรงาม ตำบลวังพิกุล อำเภอบึงสัมพันธ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้นต่อมาท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดดังกล่าวสืบมา พระอธิการยงยุทธ ถาวรจิตโต อดีตเจ้าวาดวัดหนองไทรงามนั้น ท่านเป็นพระเถระที่ดีรูปหนึ่ง เป็นพระเถระที่มีความเมตตาต่อสาธุชน และผู้ที่ได้มาพบเห็นปฏิปทาของท่าน ท่านวางตนได้อย่างสม่ำเสมอ เคร่งครัดในวัดปฏิบัติ มีศีลาจารวัตรงดงาม สมกับเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้า ดังที่กล่าวมา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้
โอ้แล้วมันคงเขียนเร็วๆ
ปฏิบัติธรรม
อะไร
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
เขียนเร็วๆเลยมัน
สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติตรงแล้ว สามีจิปฏิปันโนภควโต
เนี่ยนะ
สาวกสังโฆ
หรือ
สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติชอบแล้ว
โอ้
ชาวพุทธรู้สึกเสียดาย
มันเป็นกิจการ
และอาลัยที่ได้สูญเสียพระเถระ ผู้ซึ่งทำคุณประโยชน์
โอ้เขาละ อ๋อ
ต่อพระพุทธศาสนาไว้เป็นอเนกประการ
เขาเหมาแล้ว
ทำให้ได้ข้อคิดว่า
เขาเหมา
ชีวิตของคนเรานั้น
เขาเขาเขาไม่ธุรกิจนี่
ไม่มีความแน่นอน
โอ้มีร้าน
ตกอยู่ในกฎของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา และไม่มีใครทราบได้ว่า วันนี้
มันจะมันจะเป็นเป็น
วันพรุ่งนี้
เป็นไฟพ่วง
จะเป็นวันตายของตนเอง
กิจการนั้น
สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย
รอดเนาะ
หลีกเลี่ยงไม่ได้ หนีไม่พ้น สมดังที่สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า หนึ่ง เรามีความแก่เป็นธรรมดา สอง เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา สาม เรามีความตายเป็นธรรมดา สี่ เราจะต้องพลัดพรากจากของที่รักของชอบใจทั้งสิ้น ห้า เรามีกรรมเป็นของตัว เราทำดีจะได้ดี เราทำชั่วจะได้ชั่ว เรื่องนี้เป็นกฎอยู่ใน อภินหปัจจเวก ขณะ ขณะนั้นเป็นเหตุ ตายนั้นเป็นผล เรานั้นจะหนีอะไรก็หนีได้ แต่หนีความตายไม่มีใครหนีพ้น ดังบทประพันธ์ที่กล่าวไว้ว่า อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้า ช้าหรือเร็ว จะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก พอย้ายโยกหลบลี้หนี พ้นได้ จะหนีหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าหนีความตาย หนีไม่ได้ ไปไม่พ้นสักคนเดียว อาวสานการโดยปกติแล้ว พระอธิการยงยุทธถาวรจิตโต ท่านเป็นผู้ที่มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง มิได้บ่งบอกว่าสุขภาพร่างกายมีความบกพร่องเจ็บป่วยแต่ประการใด แต่เหตุที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระอธิการยงยุทธท่านได้บอกกับพระที่วัดว่า รู้สึกเจ็บที่หน้าอก ให้ไปบอกกับผู้ใหญ่บ้าน ให้พาไปโรงพยาบาลบึงสัมพันธ์ด้วย จากนั้นท่านผู้ใหญ่และทีมกู้ภัยก็ได้รีบนำท่านส่งเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลบึงสัมพันธ์ คณะแพทย์พยาบาลได้ทำการดูแลรักษาท่านอย่างเต็มที่ แต่อาการต่างๆไม่ดีขึ้นเลย จนในที่สุด พระอธิการยงยุทธถาวรจิตโต ก็ได้ถึงแก่การมรณะลงที่โรงพยาบาลบึงสัมพันธ์ เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที ของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง สิริอายุได้ สี่สิบห้า ปี เก้า เดือน ยี่สิบสาม พรรษา โดยคณะแพทย์ลงความเห็นว่า กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ด้วยกุศลจริยวะสัมมาปฏิบัติ ที่พระอธิการยงยุทธาวรจิตโต ได้บำเพ็ญมานั้น และกุศลผลบุญที่โยมบิดา ญาติญาติและญาติโยมอันเป็นที่รักเคารพและศรัทธา ตลอดศิษยานุศิษย์ที่ได้บำเพ็ญอุทิศถวายแด่ท่านมาโดยตลอด ขอจงเป็นพลวปัจจัย หนุนนำตามส่งให้ท่าน พระอธิการยงยุทธถาวรจิตโต จงไปถึงสุคติ แม้หากท่านไม่ทราบด้วยญาณวิถีใดๆ ก็ขอให้เทพยดาอารักษ์ทั้งหลาย ได้ช่วยประกาศบอกให้พระอธิการยงยุทธ ถาวรจิตโต ได้ทราบและอนุโมทนา
สวดตอนไหนครับ
ขอให้พระอธิการยงยุทธ
สวดสวดสวดพิธรรมตอนไหน
ถาวรจิตโต
เอามาหาไม่รู้นะ
จงไป
สวดสวดสวดพิธรรมตอนไหน
ดำรงสถิตมั่น อยู่ในสุคติวิสัย
ถามมา
จวบชั่วนิจนิรันดร์กาลด้วยเถิด ณ โอกาสนี้เพื่อเป็นการถวายความอาลัยแด่พระอธิการยงยุทธถาวรจิตโตเป็นคำรบสุดท้าย กระผมขอกราบนิมนต์คณะสงฆ์และญาติโยมณสถานที่แห่งนี้ทุกท่าน ได้นั่งสงบนิ่ง อุทิศบุญกุศล แผ่เมตตาแด่พระอธิการยงยุทธถาวรจิตโต โดยพร้อมเพรียงกัน ตามแต่เวลาอันสมควร ขอกราบนิมนต์และขอเรียนเชิญครับ ขอขอถวายความขอบคุณและขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
มีมีผู้บ้าน ผู้บ้านมีแฟนที่คุณแม่ ตอนเป็นแต่งงานมีไม่ได้พูด เป็นสาวแล้วเป็น
ลำดับนี้
มีลูกเป็นได้ผัวได้
ได้เวลาสมควรแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญ นายสมพงษ์ทองหนูนุ้ย นายอำเภอบึงสัมพันธ์ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสกุล และเป็นประธานในการประกอบพิธีประชุมเพลิงพระอธิการยงยุทธถาวรจิตโตเป็นลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริพัชโรภาส เจ้าคณะอำเภอบึงสามพัน เจ้าวาดวัดซับสมอทอด พิจารณาผ้าไตร มหาบังสุกุลและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประชุมเพลิง พระธิการยงยุทธ ถาวรจิโตขอกราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพครับผม
นะ มีมี เอามีอีกเอามีอีกดอกไม้มีไหม อาจารย์พระครูหน่อยดอกไม้ เอาไหม ดอกแห้งดอกแห้ง เดี๋ยวอาจารย์ครูเดี๋ยวจะเอามาให้ แจ็คแจ็คแจ็ค เอาดอกไม้มา
ขณะนี้ประธานฝ่ายสงฆ์อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริพัชโรภาส เจ้าคณะอำเภอบึงสัมพันธ์ และคณะนายท่านนายอำเภอบึงสัมพันธ์คุณสมพงษ์ทองหนูนุ้ย
ขึ้นหน้าแล้ว
ประธานฝ่ายฆราวาส กำลังประกอบพิธี ประชุมเพลิง สลายสรีระสังขารของพระเดชพระคุณพระธิการยงยุทธถาวรจิตโต เมื่อคณะประธานทั้งฝ่ายพระสงฆ์และ